บ่มีเห็ดปวกออกบ่น้อแถวนี้ เลยยายเพ็งว่าซั่น <laughs> จ้าขอบคุณค่ะ โอ้ยยางลัดป่าลัดดงมากก็เจ้าบ่ทันแล้วก็ลุกออกมาก่อนหมู่ น้องสาวชวน ปนาขี่รถไปนำกันบ่ยางลัดป่าไปนี่เนาะ ไปหารอบเบิ่งหญ้าให้งัวนำเบิ่งหญ้ากำลังขึ้น ขอบคุณค่ะบ่าวบุญขอบคุณค่ะคุณโอเล่ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ เบิ่งเห็ดน้ำกันโอ้ยแม่น เป็นแต่มีเห็ดแต่ก่อนเก็บน้ำสายหัวนี่ละ โอ้ยมีบ่น้อเห็ดเนาะ มีแต่ฟืนตัวนี้ <laughs> มีแต่ฟืนมีแต่ฟืน ว่าหยอดผักปวงมันหยอดไงเด้อ ไปจะเก็บไปลวกเถอะเด้อหวานที่ได้ละเนาะ มีแนวไปเก็บ มีแนวกินจักบักเก็บเอาไปลวกกินกับป่น เดินนี่บ่มีต้นยาง ต้นยางมันสิไปอยู่ริมหัวเฮาพุ่น <laughs> เก็บเก็บไปซั่น เก็บหยังละเนาะบาดนี้ อยู่ไสละเห็ดบาดนี้บ่มีเห็ดสิเก็บ มื้อนั้นเด็กน้อยเขามาเก็บเห็ดปวกอัน เห็ดปวกดอกแดงๆนะ อยู่แถวนี้ล่ะ เห็ดปวกเขาเอิ้นเห็ดปวกอัน เห็ดปวกฟ้านได้ทางนี้เอิ้นเห็ดปวกฟ้านดอกแดงๆนี่แหละเล็กน้อยเขามาเก็บอยู่นี่เด้อบักหลายหนึ่งนี่ โอ้ยมันออกอยู่บ่น้อนี่ดอก ไปฮอดคันหัวแล้วบัดนี้พูดหนู หนูนิดหนูหน่อยก็ยืนอยู่พุ่น คือสิบ่มีดอกเน็ต ถนนละบันฮอดถนนใหญ่ อ้าวมาลัดบัดนี้ เห็นได้ยินเสียงยางมาลัดแล้ว เอ้ยอิ่มแล้วบ่ หนูนิด นี่มันขึ้นบ่เข่าคอกนอน หารออยู่ ไปกับไปกับไป คนในยาเต็มรถทุกคน ปิดไว้บ่ปิดแล้วเพิ่นสิลอยออก บางหุ่งน้อยก็พอได้ตำน้ำมูอยู่ต้นเดียว <laughs> มีบางหุ่งน้อยอยู่ต้นเดียวพอได้ตำน้ำมู เอาเข้าไปหยังละบาดนี้ ออกมาถ้าแม่ขับไปหยังบาดนี้โอ้ยเนาะ ออกมาแม่ออกมาแม่ <laughs> ยัดตอน รถซีจอดให้เด้อเข้าห้องน้ำมาจันจ้าจ้า ขอบคุณค่ะยาตอม เชิญว่าเป็นเวลาดอกแล้วแต่อารมณ์